สู เฮ็ดอะไรวะไม่อยากเข้าแถวอ่ะ
ลงไปได้ไหม
ไปซื่อๆเดี๋ยวสู
เอาก็ย่างไปเซ็กซี่แล้วก็ย่างหนีสิ
นี่พวกเธอจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนครับ
เช็คชื่อยัง
เช็คแล้วครับ
ดีมากงั้นไปเข้าแถวได้แล้ว
ครับ
อ่ะเมื่อเช้ามีใครคิดเจอแถว เพื่อนมาฟ้องครู
ใครไปบอกครูวะ
ทำไมถึงอยากโดดล่ะ
ก็มันน่าเบื่อครับครู
อ่ะแค่เวลา30 นาทีเธอจะไปอยู่ไหน ไปทำอะไรฝึกวินัยหน่อย
ครับ
อย่าทำอีกนะ
ครับ
ไม่มึงนะมึงเห็นงานไหมอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ เอางานกูหาย เอาหายได้ไงวะ เดี๋ยวกูช่วยหา ทำงานใหม่จริงๆใช่ไหมนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราช่วยทำเอง
ขอบใจนะ
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วพวกมึงเห็นพวกกูทำอะไรอยู่ล่ะ
ก็พวกกูแค่ถามปะ เอ้าแล้วกูรำคาญพวกมึงอ่ะเออทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยกระเดยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หยุดหยุดกูขอถามก่อน มึงหรือเปล่าเอางานกูไปอ่ะ
เปล่านะ งานเราแกใส่ร้ายเรา
เหรอ
ใช่
แกก็เหมือนกันอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะที่แกไปฟ้องครูว่าเราจะโดดแถวอ่ะ
แล้วมันจริงไหมล่ะ
แล้วมาปรับความเข้าใจกันดีกว่า
อ้าว เราขอเธอขอโทษเรา
เอาเหรอ เออขอโทษครับ
เออเริ่มทะเลาะกันได้แล้ว
เออเราขอโทษนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เราก็ขอโทษที่วีนใส่พวกแกก่อน
เราก็ขอโทษที่หาเรื่องพวกแกก่อน
อ่ะงั้นเรามาเรียนพร้อมกันนะ
ค่ะ ครับ ครับ